ปาชาไปเดินมาพี่ไล่บรรยากาศข้างนอกแป๊บนึงเดินแค่นี้เดินไปเดินมาไป เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินข้างนอกแป๊บนึงนะคะ เดินแค่เดินไปเดินมาไปไหม เดินไปเดินมา <laughs> ไปข้างหน้าเนี่ยไปไปเดินไป ปานี่นะคะร้านเฟิร์นไทยนะคะถ้าใครมาอยากให้มาตรงนี้ด้วยอ่ะนี่คนอยากเดินเชิญค่ะ อิงฟ้าเหมือนอิงฟ้าจะมาด้วยอิงฟ้าด้วย แต่อิงฟ้าอยากมาแต่อิงฟ้าไม่รู้ลุกไหวหรือเปล่า <laughs> เพิ่งจะกินไป2 แก้วเองเลย อุ้ยแต่ร้านน่านั่งมากเลยคือตรงเนี้ยมันเป็นตรงเนี้ยเป็นย่านที่แบบเป็นร้านอาหาร อ๋อโอเคโอเคโอเค แบบพี่แวนแบก3 คนไหวไหมจริง3จริง มาปะเนี่ยไม่มา อันนี้ต้องเช่านะ อือฮึ คือบางอันลมเย็นนะลมเย็น ดู นี่ไปก่อนดูหลังชาล็อตไปก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวถ่ายติดคนอื่นแล้วเราจะโดน PDPA หรือเปล่า <laughs> สวยมากอ่ะ
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
มันไม่มีฟิลเตอร์มันว่า ทำไมอย่างเงี้ย นี่อยากเดินมากชาล็อตคืออยากเดินมากๆอันนี้มันเหมือนเป็นร้านผับเลยอะดูดิ
รู้ไหมว่ามาหนูใส่ฟิลเตอร์ให้หนูไปถ่ายรูปแล้ว
เห็นไหมดูมันร้านมันดูเป็นผับมากเลย
มาใส่ฟิลเตอร์ให้ พี่หนิงหนิงพี่หนิงก่อน อ่ะ
เอาขยับมากะ
เขาบอกว่าตอนที่หนูไปอังกฤษใช่ปะหนูแทบไม่ต้องใช้รถเลย
เฮ้ยชื่อร้านมาแหละเจอลาเนเว
เดินเลย
ดูดีมากเลยอ่ะ
ตอนไปอังกฤษหนูแทบไม่ต้องใช้รถเลยเพราะว่า
ปั่นจักรยาน
หนูชอบอย่างหนึ่งของคนต่างชาติก็คือเขาจะเน้นเดินมากกว่าแบบใช้รถ
อ่า
ดูดิอันนี้คือเมืองที่เป็นแบบสนับสนุน LGBTQ นะคะจะเห็นสายรุ้ง
ใช่ใช่จะเห็น เป็นธง
ทุกร้านเลยเนาะ
เออใช่เป็นธงพรายอยู่เลยนะคะเห็น ตรงนี้คือย่าน street ที่สวยมาก ซีแอตเทิลคือเขาบอกว่ารถเนี่ยทั้งทุกเกือบทุกร้านเนี่ยจะมีธง เนี่ย LG เนี่ย LGBTQ เนี่ยติด อ๋ออยากเดิน เออโอเค รอพี่ฟ้าด้วยพี่ฟ้ามาเหรอเดินมาปะ ชา ขอบอิงฟ้าไม่รู้เหมือนจะเดินมาด้วยหรือเปล่าแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ขอไปสักโมงดูก่อนอ่ะไปเดินไปดูเลย เขาเหมือนเขาจะเดินมาหรือเปล่า โอ้สวยคนนึงอ่ะเพราะว่าถือกล้องตลอดไงมันก็ต้องไปใครไปใครบ้างล่ะนี่เดินมา <laughs> เดินมาจริง ไปนี่ก่อน ลงไลฟ์ก่อนเตรียมตัวเอามือถือมาเปล่าเตรียมตัวโพสด้วยก็คืออย่าลืมโพส อันนี้สวยพี่ต้อง มาเลย ไม่มันเป็น signature เขาเป็นแบบ symbolic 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 <laughs> อยู่ๆก็ได้
ไลฟ์บ้างนะว่าจะไม่ไลฟ์แล้วเชียว
ไลฟ์อิงฟ้าลงไลฟ์ก่อนเร็ว
ลงไปไหนอะ
ฟ้าไลฟ์
ลงเพื่อจะโพสต์งาน
อ๋อ
เร็ว
โอนเลยเหรอ
โพสเลยตอนเนี้ยโพสเลยเราจะได้
ไม่สองทุ่มเลย
อีก 5 นาทีโพสไปเลยต้องไอ้นี่เพราะว่า
ไม่เอาสักสองทุ่มป้า
ถ้าว่าหนูโพสเลยอ่ะหนูจะได้ไม่ต้องกังวลหนูจะได้ถ่ายรูปไปเลยอะไรอย่างงี้
ถ่ายแล้ว5 นาที คนดูเยอะ
อยู่
รอดแล้ว
เยอะมันเยอะแค่ไหนเชียว 20,000แล้ว
5 นาที
อ่ะนี่นะคะ พี่เอ๋นะคะ
หนึ่ง
พี่เอ๋เราต้องมาแสดงสัญลักษณ์ตรงนี้
มัด ออปติมัสมาแล
เออ้
ว
ออปติมัส
รู้จักออปติมัสบอกเสียโทค่ะ
รถเก็บขยะเหรอ
ไม่ใช่ฮะต้องถามอิงฟ้าเราอยู่ที่เมืองอะไรฮะ
เสียโทค่ะ
พูดถูกแล้วเว้ย <laughs> พูดถูกแล้วเว้ย อันนี้รถอะไรอะคะรถขยะเหรอคะ
ไม่ค่ะรถขนของ
อ๋อรถขนของ ว้าว หน้าบอลหน้าบอล ไม่นิดเลย
เยอะนิดนึงครับของก็ดีฮะอย่าลืมนะฮะร้านเฟิร์นไทย
ไม่ได้แอลกอฮอล์ครับพี่วัดเราแค่อากาศเย็นๆแล้วเราก็เดินมา
อิตาลี and drink โอเค เอาไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
เดินหนีอิงฟ้ากลับมาก่อน
ไปไหนไปไหน
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ถ้าเดินลงไปตรงข้างหน้าจะเป็นไอ้เนี่ยชาบักเฉย ที่เป็นอันแรกปะไม่ใช่อันแรกอยู่ ไกลไหมคะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
500 คนมีใครคิดถึงกันบ้าง
ลงแล้วนะ
ลงเลย เดี๋ยวรถจะชนเดี๋ยวรถจะชน กูละงึดนะเนี่ย
วายมองมัน เอาเหอะไม่ยอมออกมาเดินสักทีเห็นไหมเราใช้เวลาด้วยกันเลย
เออ
ด้วยกันแบบคนใช้เวลาด้วยกัน เราไปเดินเที่ยวกันดีกว่าเรา
พบคนก่อนแล้วหนึ่ง
โพสงานหรือยังโพสงานก่อน อิงไงอิงฟ้าโพสก่อนเร็ว โพสอะไรยังไม่ลงไลฟ์ เห็นไหมเห็นไหม ดื้อ
โอ้ยเขาไปกันแล้วว่ะ
อันนี้ก็สวย อย่าเดินไปไกลนะน่ะ <laughs> เดินไปไกลนะ
1,600 คน ไม่ขายของนอนไม่หลับเหรออุตส่าห์ ไม่ติดตะกร้าถามว่าตะกร้าไปไหน ทุกคน
อย่ามาเดินไปดูกันดีกว่าจะเดินไปไกลไม่ได้อะตรงหลังจากหลุดจากตรงนี้ไป
เดินเดินตรงนั้นปุ๊บใช่ไหมคะพอถึงถนนนั้นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
แล้วก็กลับมาถึงร้านนะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวแวนให้เดินอ้อมเนาะโอเค ได้ค่ะ นะคะ ขออนุญาตแบบแพนไปที่พื้นก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวโดน โอเค นี่นะคะ นี่ไง ความ เดินไม่รอเลยเดี๋ยวนะ มันมียังกี้เยอะนี่ เอ้าไปไหนล่ะ เห็นจะมาแอบเยอะ ดู เขาบอกว่าให้เดินเป็น corner ได้นี่ไงเดินไปเลย เหนื่อย ไป ไป ใช่โพสเลย พี่ตรงจะถ่ายไหม ระวังรถระวังรถดูหน้าด้วย อยู่ในกลุ่มแท็กไปแล้ว แต่ให้เขาได้นั่งใช้สติด้วยกัน เอ้ยนั่งเหมือนไม่พร้อมนะแต่ก็พร้อมให้ถ่ายรูป ใช่ ในกลุ่ม management น่ะ เข้าไป
รูปไหนบ้างอ่ะ
มีอยู่สองรูปเอง สองรูป
แป๊บนะ
แคปชั่นมีแล้ว edit ด้วยนะอย่าลืม ลบข้างบนออกก่อนนะ <laughs> มันมีคำที่ อิงฟ้าจะให้ดูหมาหันไปทางขวา หนึ่งสองสาม เห็นว่าตัวใหญ่มากเลย <laughs> น้องได้ยินเสียงซาวแบบพูดได้งี้อย่างเงี้ยแล้วจะ
โพสเรียบร้อย
เดี๋ยวดูก่อน
นี่ไง
แคปชั่นน่ะ
เรียบร้อย
edit ยัง
ที่เราผ่านมา
หยุดแล้ว
รองพื้นบำรุง แล้วแท็กอะเรียบร้อยโอเคพี่มีตรวจงานด้วย เอาพี่ <laughs>
L'Oreal
L'Oreal ค่ะ
ทวิตเตอร์ด้วยนะ ทวิตเตอร์ด้วย ไอจีของทวิตเตอร์
อืม
ทวิตเตอร์แคปชั่นพอ
เขาคิดมาแล้วแหละ
ที่ทำอยู่
<laughs> บอกหน้าแดงมากหน้าแดงไม่ไหว
อะไร
ลงรูปให้ลูกค้าค่ะ
นะ
แล้วเดี๋ยวมีคราวหน้ามีใคร
รูปก่อนนะ
แล้วประเด็นคือ
ทำไมมือสั่นนะ
วิ่งวิ่ง เดินแค่นี้นี่จะจุกขึ้นมานะ พี่อ้อม
เขาก็เอาแค่ช็อปอันนี้ไว้อีกอันนึง อันนี้เหรอ
พี่ตะคอบใส่ได้อยู่แล้วผู้ชายเอาไทยมีสบายเลย
อะไรครับ
จะมาคนต่อไปใส่ได้อยู่แล้ว
ที่สุดไปว้ายนั่น สำหรับหรือเปล่า
อากาศที่นี่ดีมากค่ะอากาศที่นี่ดีมากตอนแรกคิดว่าจะหนาวมากแต่ตอนนี้คือ กำลังเย็นสบายนะคะ แต่ตอนนี้เหนื่อยเพราะว่าวิ่งตามสองคนนี้ <laughs> หอบ
โอ้
ลูกค้าต้องดีใจ
โอ้ย
ไปเรียกพี่หมีมาตรวจงานด้วย <laughs>
เขาเป็น community ของคนลาวรวมกันพี่เนี่ยปีหน้าพี่จะเป็นสปอนเซอร์
อุ๊ย มี tea coffee คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่ อะไร
โพสต์มาได้
ในกระเป๋าพี่ฟ้าสมุดธนาคารเหรอคะ
ปีนี้เอ้ยปีหน้า
กระเป๋าอะไรอะ
ก็แต่2 วัน ด้วยกัน
คนไปดูฟรีไลฟ์บอสหมดแล้ว บอสไปไหนไม่รู้ไม่ได้นอนไม่ได้ถ่ายเราบอสไปถ่ายอะไรไม่รู้
จะไปถ่ายตรงโรงแรมไหมล่ะเขาบอกมีเล็ก
ไปค่ะเดี๋ยวโรงแรมก็ มีงานอีกมีหลายตัวค่ะไม่ต้องห่วง <laughs> บูเอบูเต้บูนี่เนี่ย บูเต้ของชาลอตอะ ไปถ่ายตรง lake จะได้เห็นแบบครีมกันแดดผิวไง ตัว
ซึ่งไม่มีแดดเลย
ตอนนี้ อันนี้เอาปั่นๆเนาะ
เอาแล้วบูมบูมลงตอนไหนอะ
บุมบุมนะคะตรวจงานก่อน แต่ว่าหนูต้องไปทำไอ้นี่ก่อน อีตัวที่เป็นแปะจุกอะแปะจุกยังไม่ได้รีไงเราทำแต่อันที่เป็นปีกนกไปเมื่อตอนเย็น พูดเหมือนกันแหละแต่ว่า ชุดอื่นไหมอะแปะจุกเป็นชุดพรุ่งนี้ไหมคะ
เป็นสตาร์บัคร้านแรกของอเมริกาเนาะ
ใช่
โลกป่ะ
ของโลกของโลก
ร้านสตาร์บัคร้านแรก
พรุ่งนี้หรือวันนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ โอเคป้า let's go อ่ะโอเคได้เอาเลย
แต่อยู่ที่ตื่นกันกี่ปกติตื่นกันกี่โมงครับทานข้าวอะไร
อ่ะ
สักครึ่งตัว
เออถ่ายไปตรงนี้ก็สวย จ้า เออจ้ามา
เสื้อนี้มัน
<laughs> ต้องขอบคุณบูมบูมนะคะ
เสื้อมันมีแล้วมีรูปแล้ว
โอ้โห ที่นี่มืด3 ทุ่มค่ะเขาจะเลี้ยวขวาลูก มั้ง เขาจะเลี้ยวขวา หรือเขาจะจอด maximum clearance อ๋อจอดเขาจะจอด โอเค ได้แต่อันนี้คือเขาเลี้ยวเข้าเหรอ เขาก็กลับรถเหมือนกัน อ่ะ โอเค อือหือ มีแต่ร่างพี่มุกตอนเนี้ย <laughs> ไป ระวังรถ ไป กล้องก็จะสั่นๆนิดนึงเพราะว่าเดินด้วย
มันก็ไม่เย็นเท่าไหร่
อันนี้ไม่เย็น ไม่กลุ่มปิดค่ะ หนูต้องเสิร์ฟแฟนคลับที่เสีย399ค่ะ <coughs> แต่ซึ่งบอสก็ไลฟ์ด้วยไม่รู้บอสไลฟ์อะไร เฮ้ยร้าน open air open ที่แปลว่า open จริงๆเพราะไม่มีหน้าต่าง เลิศ อากาศมันดีอ๋อแต่มันเลื่อนเปิดปิดได้ไง เลิศคนแน่นมากเลยอ่ะดีนะ
บรรยากาศหน้ามันดี
บรรยากาศเนอะเดท นี่ไง เดทอยู่สองคนนี่
โห คนมีเป็นร้อยดิ
เฮ้ยเยอะจริง สองคนนี้ไม่อยากกลับ LA แล้วนะอยากอยู่ซีแอตเทิลนะ feel ป้ายนี่ก็คลาสสิกดีนะพี่ตรงเนี่ย ป้ายแปะเนี้ยก็คลาสสิกดีนะ It's not just a face มาคืออะไรวะเนี่ย นี่นะ เท่ดีออก ถ้าพี่นายมานี้ เราจะได้รูปแบบ feel แบบ street art อ้าว อันตรายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จะตายไปเนี่ย <laughs> ดูคนมองด้วยแต่ที่นี่ เอา เดี๋ยวเพิ่งเดินอย่านะอย่านะอย่าเพิ่งเดินนะรอก่อน รถมารถมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ถังขยะปะเนี่ย
ใช่ใช่ ทำไมเขาถึงไม่ไปวะ รถ อ๋อเขาไอ้นี่เฉย แต่เขามีคนข้าม พี่ตรงอะ มา ไม่น้องเดินมาแล้วพี่ตรงน้องเดินมาแล้วค่ะ
มันต้องเดินแล้วอ่ะ ไม่งั้นเขาด่าเอาแหละ
งั้นไม่เป็นไรกันไม่ต้องมาหลบมานี่หลบมานี่หลบมานี่ โอเค รอกัน <laughs> คือด้วยความที่ตรงเนี้ยมันทำถนนด้วยไงมันเลยแบบ มันเลยต้องเขาก็เลย มาเลยมาได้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 มา
เอาเลยถ่ายเลย
เด้อ มาเลยมาเลย อุ้ยมีเศษแก้วด้วย เหมือนอันตรายนะเนี่ย อ่ะปะ บอกตรงเนี้ยสวยพี่ตรงเนี่ยมันน่าจะสวยอะ
มันป่องปะเพราะว่ารู้สึกปวดเยี่ยว
โอ้ย ไป ใช่ที่นี่แบบน่ารักมากดูแบบ เป็น <laughs> ชาไปแกล้งพี่วัด <laughs> โอ้ยเห็นนะเนี่ยวิ่งมาละ เห็นนะแต่วิ่งละ วิ่งยังไงให้คนรู้ เออ อืม <laughs> มีคนบอกว่าอะไรนะทำไมไม่ให้น้องเดินคู่ด้วยน่าจะมีสักภาพ จะไปจัดเซตทำไมล่ะ feeling มันมีเดี๋ยวมันก็ทำเอง <laughs> จัดเซตมันได้ภาพอะไรไม่รู้
ทุกคนทุกคนอย่าช้า
เขาจะงงไหมเขาก็จะงงอยู่แต่ว่าเขาก็จะปล่อยผ่านเพราะว่าที่นี่ดูเป็นเมือง nice นะคะ ผู้สูงอายุเยอะ แล้วก็วัยรุ่นก็จะเป็นคนแบบเย็นๆหน่อยใจเย็นๆนิ่งๆอะไรเงี้ย คูลๆ
แต่เรื่องนี้
<laughs> ไงครับพี่เอ๋
แต่ที่น่า
อะไรอันนี้จะเดินบ้างหรืออะไรจะไปไหนร้านอยู่นี่
ได้สิ่ง
อ๋อ <laughs> เออ ช้า ร้านอยู่นี่